คือบ่เบิ่งเพื่อน
ขอจะถุงสวยนะ
จ้าจ้า
อย่าอย่าหันมาหาผู้ซอย
โอ้ยหันใส่ก็ได้เบิดจ้าบุญไหมฮะเว้า นี่ไหม ทายใส่ป้ายนี่ไหม อ่า
ก็แสดงที่
เอาไปก่อน เอาไปก่อน
ตัก
คือบ่ให้วัยรุ่นเขาตักสัน เขายืนถ่ายคิวตักอยู่นี่เธอ
เราบ่ตัก
ทำไมไม่ตักล่ะลูกเขาอยากตักนี่เขายืนถ่ายอยู่นี่ เออเขาสิมาตักให้เขาเฮ็ดบุญนำออกมาเฮา
จ้าก็บ่
มาหาถ่ายรูปอย่างเดียว
หาถ่ายรูป
เฮาออกมาหาถ่ายรูปอย่างเดียวเฮาให้เด็กน้อยเฮ็ดให้เขาได้จับนำ นั่นเห็นบ่เขาเขาก็อยากตักจ้าครับครับครับอ่ามาเอาบุญลูกมาเอาบุญเด็กน้อยวัยรุ่นเขาก็อยากเฮ็ดคือกันให้เขาเฮ็ดนำ ให้เขาตักนำ เอาอันนี้คือสวยเถอะคะ
เอาไปพระค่ะ
ให้พระเหรอคะอ๋อเอาไปถวายพระอันนี้เพิ่นจะไปถวายพระเด้อนี่พี่ไปถวายพระ อันนี้เพิ่นจะไปถวายพระเนาะพี่น้องนะคะนี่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 มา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 เอาบุญนำกันเด้อมาเอาบุญนำกันเนาะนี่นี่นี่เป็นเสื่อสายบุญเสื่อสายบุญของเฮาเนาะที่เขาจะนุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุญกฐินอาจจะมีขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่งเนาะเป็นเสื่อทีมของเฮาเนาะ